สวัสดีครับเจอกับโจ๊กอีกแล้วครับวันนี้มา ดูกันดีกว่าว่าโจ๊กมีเมนูอะไรพิเศษมากเลยวันนี้เพิ่งเคยทำครั้งแรกเหมือนกันเดี๋ยวมาลองทำกันครับนั่นคือกุ้งอบวุ้นเส้น ก็ส่วนผสมนะครับ ก็นี่เลยกุ้งตัวโตๆเลย เราก็มาตัดตรงแหลมๆมันออกก่อนนะครับ วุ้นเส้นอันนี้แช่น้ำไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะมีขิงหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ กระเทียมหั่นเป็นชิ้นน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวน้ำตาลพริกไทยผมจะไม่ใช้เบคอนหรือหมูสามชั้นผมใช้เป็นน้ำมันมะกอกแทนแล้วกันโอเคเริ่มเลยอ๋อนี่อีกอย่างหนึ่งขึ้นช่าย เอาใส่น้ำหอมเดี๋ยวเราเริ่มเลยอันดับแรก นี่เลยครับน้ำมันหอยของเราใส่ลงไปเลย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำตาลนะครับ พริกไทย แล้วก็น้ำมันมะกอก หลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะครับเราก็ผสมให้มันเข้ากัน นี่นะครับ หลังจากที่มันเข้ากันดีแล้วนะครับต่อไปเราก็ผมใส่กุ้งเลย หลายคนอาจจะเอาไปผัดเลยก็ได้นะฮะ แต่ผมชอบแบบนี้แล้วก็วุ้นเส้นของเรา นี่นะครับหลังจากที่เราผสมกันแล้วก็จะเป็นออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าใครชอบสีเข้มๆก็ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มได้นะครับ เมื่อเราผสมกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเปิดเตาของเราได้เลย เริ่มจากนี่นะครับกระเทียม ข้างล่างเลย ขิง นิดหน่อย ถ้าใครไม่ใช้3ชั้นก็ใช้เป็นน้ำมันไว้ด้านล่างอีกนิดนึงเสร็จแล้วเราก็เอากุ้งลงไปเรียงเลยนะครับ หลังจากเราเรียงกุ้งแล้วนะครับเราก็เอาวุ้นเส้นที่เราผสมกับเครื่องไปแล้วอะทับลงไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ปิดฝา อบประมาณ 5-6 นาที ถ้าไฟไม่แรงมากนะแต่ถ้าไฟแรงๆแบบอยากได้แบบเกรียมๆเลยก็ประมาณ 1-2 นาทีแต่ไฟต้องแรงๆมากๆครับเดี๋ยวเรามารอดูกัน หลังจากที่เรารอจนมันสุกประมาณ 5-6 นาทีแล้วนะครับ แล้วเราก็จะใส่เจ้าขึ้นช่ายลงไปนะครับเอามาเตรียมตัวเลยดูเลยดูเลยดูเลยสุก เราก็โรยลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟแป๊บนึง ปิดไฟ โอเคหลังจากเราใส่ขึ้นช่ายไปแล้วคราวนี้ก็ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วครับการชิม เดี๋ยวโชว์หน่อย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  นี่เลยเป็นยังไงครับกุ้งอบวุ้นเส้นของผม นี่ โอเคเรามาชิมกันดีกว่า มาชิมวุ้นเส้นก่อนเลย ใช้ได้ นี่นะครับกุ้ง เรียบร้อยครับแค่นี้ก็ได้กินแล้วง่ายๆเลยสำหรับกุ้งอบวุ้นเส้นง่ายๆสไตล์เด็กหอเด็กคอนโดอย่างเรา เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าคลิปหน้าโจ๊กจะมีเมนูอะไรง่ายๆแบบนี้มาฝากครับอย่าลืมกดติดตามช่องโจ๊กนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ